สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า 7 โมง 20 นาทีนะคะ เมื่อคืนนี้หิมะตกทั้งคืนนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเริ่มหยุดแล้วนะคะ เมื่อวานยังไม่เท่าไหร่ที่หิมะ แต่พอมาวันนี้ตอนเช้านะคะ ขาวอีกแล้วนะคะ มองเข้าไปในป่านี่คือเต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะ ต้นไม้ก็สวย แต่ไม่ไหวนะคะ มาตกราวๆอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษาอีกรอบนี้นะคะ นู่นนะคะ ถนนนะคะ เดินแล้วก็เป็นรอยรองเท้าเลยนะคะ ถ้าน้องหมาก็จะเป็นรอยเท้าหมาเลยนะคะ น้องหมาก็ชอบชอบนะคะออกไปข้างนอกนี้ มันได้อากาศดีนะคะ แต่พรุ่งนี้เขาบอกว่าแดดออกนะคะ ก็คงจะเป็นตามที่เขาพยากรณ์อากาศแหละค่ะ เมื่อวานก็ฝนตกทั้งวัน กลางคืนก็หิมะตก แต่ตอนนี้เหมือนยังไม่หยุดนะคะ แล้วหันกลับมาดูเจ้านายนะคะ เจ้านายนอนยังไม่ตื่นนะคะ จะทำเตียงก็ทำไม่ได้ค่ะ ทำไมวันนี้เจ้านายตื่นสายก็ไม่รู้นะคะ แม่เขาใกล้จะไปโรงเรียนแล้วเนี่ย ยังนอนไม่หือไม่อือเลยนะคะ ลูกสาวเราเนี่ย เหมียว นู่นนะคะ ไม่มีหูนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงแกล้งก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ เจ้านายเขาตื่นให้แค่นี้ค่ะ พื้นที่เขาบอกว่าขอแค่นี้ได้เปล่า อย่าเรื่องมากนะทาส เราก็เลยโอเคค่ะ เจ้านาย ขอบคุณนะคะ นอนอยู่นี่แหละลูก จะไปโรงเรียนแล้ว เนาะ นอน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 ค่ะ แล้วก็ได้บรรยากาศนะคะ ต้องเดินเหมือนหิมะตกเป็นออกเป็นฝนจริงๆนะคะนี่ โอ้ย บรรยากาศนี้กลับมาอีกแล้วค่ะ สักหน่อยก็จะซานตาคลอสมาไหมคะนี่ <laughs> เมื่อวานก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ณ บัดนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ สวยที่มีหิมะ วันนี้ตก 100% แล้วค่ะ เฮ้ย ก็ต้องเดินไปอย่างนี้แหละค่ะ กลับเข้าสู่หน้าหนาวอีกแล้ว โอ้ย ผมเปียกแล้วค่ะ รถทุกคันจอดสนิทค่ะ รถคันไหนที่เปลี่ยนยางแล้วเนี่ย จอดค่ะ เอี้ยงจะเดินไปฝั่งไหนดีคะ ว้าว สวยนะคะ โอ้ย สวยค่ะ สวยนี่ สวยอีกแล้ว หิมะตกปรอยๆ เกาะบนกิ่งไม้นี่ ไปทางไหนนี่ ไปฝั่งที่ไม่ใช่ป่าดีกว่านะคะ หรือไปฝั่งทางในป่าดี ฝั่งในป่าดีกว่าค่ะ น่าจะสวยดีค่ะ ตรงนี้ยิ่งสวยนะคะ ภาพของจริง อันนี้ในวิดีโอก็สวยได้แค่นี้นะคะ กล้องอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะ ไม่มีความคมชัดมาก เหมือนกล้องที่เขาถ่ายแบบไอ้นี่เลย แต่พุ่มไม้อย่างนั้นนะสวยจริงๆนะคะ มองเข้าไปอย่างนั้นแล้วก็นู่น ต้นที่ติดกับตึกก็สวยค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวจะหามุมสวยถ่ายให้ดูนะคะ เป็นยังไงคะ ได้มุมสวยๆเลยค่ะ อุ้ย แล้วยิ่งป่าตรงนั้นด้วย อุ้ย สวยค่ะ แต่ยังพาไปไม่ได้ เพราะยังต้องไปโรงเรียนนะคะ โอ้ย สวยนะคะ นี่ สวยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เดือนเมษาจะหมดเดือนอยู่แล้ว น้องก็ยังกลับมาตกอีก แต่ปีที่แล้วไม่มีแล้วนะคะ เดือนเมษานี่คือ แดดเริ่มมา นี่ค่ะ มองเข้าไปในป่าจริงๆนะคะ สวยสวย ขนาดหน้าหนาวยังมีสัตว์ออกมาเดินหากินเลยนะคะ นี่นะคะ นกตัวนึง โอ้ย ธรรมชาติเขา เขาไม่กลัวหนาวเลยนะคะ นกตัวนี้ นู่นนะคะ นี่นะคะ เด็กประเทศนี้หรรษาเลยนะคะ เด็กน้อยวิ่ง วิ่งไปโรงเรียน น่าจะเป็นโรงเรียนประถมนะคะ แม่จะอยู่อนุบาลแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เพราะตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเนอร์เซอรี่หรืออนุบาลนั่นแหละค่ะ ที่ยังบอก แต่ตรงไปนู้นจะมีประถม ใช่ค่ะ ประถมจะอยู่อีกที่นึง ก็อยู่ไม่ไกลมากนะคะ เด็กก็เดินไปเรียนกันทุกวันแหละค่ะ ค่ะ วันนี้ครูก็ปล่อยเร็วนะคะ ว่าเราก็เลยมาคอยรถนะคะ เราจะไปที่สถานีคาราซาตาม่ากันนะคะ นี่แหละค่ะ หิมะกำลังตกอยู่นะคะนี่ตอนนี้
ร้อนอะ
เอ้ย อุ่นหนาวค่ะ ไม่ใช่อุ่นร้อนค่ะตอนนี้เนี่ย ตอนนี้คือเย็นนะคะเนี่ย แต่หิมะเมื่อเช้าสวยนะคะ ถนน แต่ว่าตอนนี้มันละลายหมดแล้วก็เลยไม่สวย
มันหนาวมากไง มันเลยร้อน
ก็ดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้างนี่ค่ะ ชื่อร้านอะไรก็จำไม่ได้นะคะ นี่นะคะ มาเจอไฟวิบวิบวับสวยงามมาค่ะ ของเล่นสำหรับเด็กก็มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสร้างหนัง เป็นสเลดอะค่ะ เขาเรียกว่าสเลด ตุ๊กตาทองก็มีนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นเหรียญทอง เหรียญเงินก็มีนะคะ มุมนี้ก็เปิดไฟวิบวิบวับสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดินมาก็มาเจอนี่ค่ะ พัดลมมีหลากหลายให้เลือกนะคะ จะเอาแบบไหนเอ่ย มีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็น่ารัก พัดลมตัวเล็กๆหมดนะคะ น่ารักหมดเลยนะคะ น่ารักไปคนละแบบ นี่ค่ะ ลงมาอีกหน่อยก็นี่ มีหมดเลยนะคะ ไอ้ฝั่งนี้น่าจะเป็นเหมือนของเล่นสำหรับเด็กนะคะ อยู่คละกันแล้วก็มีพัดนะคะ นี่นะคะ รองเท้าแตะ อันนี้ก็เป็นจาน เอ้ย กระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็จาน จานกระดาษก็น่ารักค่ะ กระดาษทิชชู่ก็น่ารัก น่ารักหมดเลยนะคะ สำหรับเด็ก ข้างบน
วันเกิดไง
อ๋อ เป็นเหมือนสำหรับวันเกิดค่ะ อ๋อแล้วค่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นพวกหวีพวกอะไรนี่แหละค่ะ ใช่อะค่ะ ว่าก็ว่านะคะ ร้านนี้ขายแบบของอย่างนี้น่ารักนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ เขาเป็นการจัดสวนถาดมั้งคะ ในไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ที่บ้านยังมีนะคะ แต่ยังไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน นี่นะคะ ต้นไม้ก็ปลอมแล้วเขาจัดได้สวยนะคะ นี่ เยอะเลย นี่ค่ะ นิดนึง มีมุมอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบพวกเป็นไฟประดับประดับอะไรด้วยนะคะ นี่ เยอะเลย นี่ ลูกใหญ่ๆ ก็มี อันนั้นก็สีอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็สีนี้ นี่นะคะ ขอนำเสนอนะคะ กะลาค่ะ กะลาบ้านเรา แต่เขาก็มาทำประโยชน์อะไรได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ มาขายอย่างนี้ ใบละตั้งแพงนะคะ ไม่ใช่ถูกๆ นะคะเนี่ย ใบเท่าไหร่เอ่ย 5 ถึง 6 ยูโรนะคะ เอี้ยงก็ไม่เข้าใจค่ะ เข้าไม่ถึงเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ หิมะตกยังไม่หยุดเลยนะคะ นี่ตกทั้งวันจริงๆ เลยค่ะ คาดว่าหิมะจะสูงประมาณเกือบ 3 ถึง 4 เซนติเมตรมั้งคะ แต่ว่ามองไปนะคะ สวยนะคะ มองไปอย่างนี้ มองไปทั่วๆ เลยเป็นหิมะ จะเป็นลักษณะที่สวยมากเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้ฉลาดนะคะ เอาร่มมากาง แล้วก็กั้นหิมะได้ด้วย แต่เอี้ยงไม่ได้ถือร่มมาหรอกค่ะ เอี้ยงชอบมุมนี้แหละค่ะ คือมองตรงมาแล้วคือสวยเหมือนในแบบภาพวาดจริงๆ นะคะ นี่แหละค่ะ แถวบ้านเอี้ยงก็จะประมาณนี้จริงๆ นะคะ ต้นไม้ นี่กำลังเดินกลับอยู่ สวยมากเลยค่ะ นี่ ถ้าจะมองไปไกลๆ กว่านี้ นู่นนะคะ ทางเดินเป็นหิมะเลยนะคะ ทั้งแถบสวยค่ะ ไปแล้วค่ะ อยู่คนละฝั่ง เอี้ยงต้องเดินต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่แหละค่ะ เป็นถนนหิมะ ถ้าในป่าที่เอี้ยงพาไปดูเมื่อเทปก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ ลักษณะอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนป่าในฝันนะคะ ป่าในเทพนิยายเลยนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งนะคะ ต้องป่าตรงที่ตรงข้ามบ้านเอี้ยงอยู่นะคะ ตอนเช้าๆ มองลงมาก็จะสวยอย่างนี้นะคะ เดินไปหิมะก็หล่นใส่หน้านะคะ ตกลงมาจริงค่ะ แต่เพื่อความสวยงามเอี้ยงก็จะถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็ตกอีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้แดดออกนะคะ เราก็มาคอยดูกันนะคะว่า วันนี้ก็จะเห็นความสวยงาม แล้วพอพรุ่งนี้เช้าก็จะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าแดดออกหิมะก็จะละลายไปแล้วนะคะ แต่ฝั่งต้นสนก็งาม แต่ว่างามไม่เหมือนฝั่งต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ ฝั่งต้นไม้ไม่มีใบคือ สวยงามแบบน้ำแข็งเข้ามาเกาะบนกิ่งเลยนะคะ เป็นความสวยงามกว่าต้นสนที่มีใบนะคะ จะไปดูใกล้ๆ ไหมล่ะคะ นี่นะคะ เขาจะสวยงามลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลยนะคะนี่ ไปกันต่อค่ะ ไปชมความสวยงามกันค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณที่โรงเรียนอนุบาลเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้คือเอี้ยงกำลังเดินย้อนกลับไปนะคะ นู่นนะคะ ผู้หญิงคนที่เดินอยู่ข้างหน้าเอี้ยงนี่ก็ถือกล้องถ่ายรูปนะคะ น่าจะเป็นช่างภาพละค่ะ น่าจะเดินหามุมสวยๆ ของที่นี่ วันนี้เด็กจะไม่ออกมาเล่นข้างนอกเด็ดขาดนะคะ ครูจะไม่ปล่อยออกมาเลยนะคะนี่ เพราะว่าอันตราย เพราะปกติเวลาบ่าย 2 นี่คือจะได้ยินเสียงเด็กออกมาเล่นข้างนอกแล้วค่ะ วันนี้น่าจะอยู่ข้างในโรงเรียนแล้วค่ะ ในห้องเรียนแล้วค่ะ นู่นนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ถ้ามีกวางมาเดินนี่คือ โอ้ย แหลมเลยนะคะนี่ เป็นทางแยกที่สวยงามมากนะคะ ไปฝั่งนู้นก็สวย ฝั่งนี้ก็เดินขึ้นไปนี่แหละก็เป็นภูเขานะคะ นี่นะคะ เป็นทางแยกสามแยกสี่แยกที่สวยมากเลยนะคะ นู่นนะคะ สวยไปเลยนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าปกคลุมหมดแล้ว ยังจะเดินเส้นทางนี้ดีกว่าทางลัดค่ะ จะบอกว่าจะพาไปเดินดู อันนี้ก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้เลยนะคะ แต่เห็นอยู่ไกลๆ ก็เห็นความสวยแล้วล่ะค่ะ ของต้นเฟอร์ ต้นสนค่ะ แต่ว่าต้นเฟอร์ วันนี้ยังไม่ได้เดินตามถนนค่ะ ยังเดินลัดเข้ามาในป่าเลยนะคะ เพราะหิมะตกก็เลยเดินนะคะ ปกติยังไม่เดินนะคะ เพราะว่าน้ำมันมีเยอะ มันยังไม่แห้ง นี่ค่ะ เป็นภูเขาย่อมๆ เหมือนกันนะคะ ที่สวยนะคะ ถ้ามีกวางหรือว่าพวกกระต่ายป่ามาวิ่งนะคะ จะจินตนาการได้สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ภาพฝันเนี่ย แค่นี้ก็เหนือคำบรรยายแล้วค่ะ ตกมาอย่างนี้เนี่ยคือเหนือคำบรรยายจริงๆ นะคะ ไม่คิดว่าจะกลับมาตกอีกเดือนเมษานี้ วันที่ 23 24 นี่นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เดินมาจนจะถึงบ้านแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ เดิน เอ๊ะ ไม่ได้เดินลัดไปทางอีกนู่นนะคะ นี่นะคะ มองเข้าไปตรงป่านู้นนะคะ เป็นป่าที่ใหญ่มาก แล้วก็จะสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นอุโมงค์เดินไปข้างล่างนะคะ สวยเลยนะคะนี่ ก่อนเอ็งจะขึ้นห้อง เดี๋ยวเอ็งจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ เพราะว่าเอ็งจะมาขึ้นบ้านตรงนี้นะคะ ตรงต้นไม้ต้นนี้แหละค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลย ตอนนี้อากาศอยู่ที่กี่องศายังก็ไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าเธอเป็นดังสายฝนที่หล่นลงมาชโลมใจฉันมากเลยนะคะ ตอนนี้ สวยค่ะ นี่ไงคะ ต้นกอยหวูที่จะต้องออกนี่ โอ้ ยังจะขึ้นด้านนี้แหละค่ะ จะขึ้นได้ไหมเนาะ เมื่อวานยังขึ้นได้เลย วันนี้ติดหิมะหรือเปล่า โอ้ ได้ค่ะ ยังไม่มีคนเดินนะคะ ก็จะเดินง่ายหน่อยนึง เป็นคนสร้างรอยเท้าคนแรกเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยหมดแล้วค่ะ บริเวณบ้านเอี้ยง ตอนนี้ เพราะเธอเต็มไปด้วยหิมะ นี่นะคะ เราต้องขึ้นบ้านไปหาเอาความอุ่น นี้นะคะ เห็นไหมคะ ตกตอนเช้า ตกตั้งแต่เมื่อคืน แล้วตอนนี้ก็คือ ตรงที่เล่นของเด็กอะค่ะ เหมือนกันจะขึ้นไปแล้วค่ะหิมะ นี่ค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เยอะค่ะ ขึ้นบ้านกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เอี้ยงก็กำลังทำต้มยำไก่นะคะ อากาศอย่างนี้ก็ต้องกินอะไรร้อนๆใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นต้มยำไก่กับตำแตงนะคะ ช่วงนี้พวกผักผลไม้เนี่ยผักจะถูกมากนะคะ แตงก็ก่อนหน้านั้นก็กิโลละ 4 ยูเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 2 ยูค่ะ ก็เลยซื้อมาตำค่ะ เพราะลั่นตุนะเบื่อแล้วนะคะ ก็เลยว่าเปลี่ยนตำแตงดีกว่าเนาะคะ ไม่แพงด้วย ไม่เหมือนมะละกอนะคะ ข้าวก็หุงไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอี้ยงต้องตำแตงก่อนนะคะ เพราะว่าต้มยำไก่นี่สุกแล้วค่ะ ก็แค่เหลือตำแตงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อุ่นข้าว เพราะว่าเมื่อเช้าเอี้ยงหุงข้าวไว้แล้วล่ะค่ะ ก็เอาเข้าไมโครเวฟอุ่นแป๊บเดียวให้มันร้อนๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ ตำแตงเอี้ยงชิมแล้วนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ต้มยำร้อนๆเลย กินกับข้าวสวย ข้าวสวยไม่ร้อนนะคะ เพราะเอี้ยงเอาแค่อุ่นไมโครเวฟ แต่ต้มยำไก่นี่ร้อนแน่นอนค่ะ กับตำแตงอร่อยค่ะ มา มาค่ะ มากินข้าวกับเอี้ยงกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ